สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้หลายๆท่านอาจจะหยุดอยู่บ้านพักผ่อนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะสำหรับในด้านของสีมงคลนำโชคในวันนี้นะคะ จะมีสีดำ สีฟ้า และสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขห้า เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสี่ และเลขเจ็ด เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่ห้า สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดเก้า และเจ็ดห้าหนึ่ง เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด และสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้หากท่านที่กำลังทำงานอยู่นะคะ คุณจะพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานนะคะ ใครที่ตกงานนะคะ อาจจะได้ข่าวดีในวันนี้นะคะ งานที่คุณสมัครไปอาจจะส่งข่าวมานะคะ สำหรับคนค้าคนขายจะพบช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินนะคะ หรือพบสถานที่ในการทำหาทำมาหากินใหม่ๆ ในด้านของการเงินนะคะ มีเงินเข้ามาหลายทางนะคะ หากเดือดร้อนเรื่องเงินก็หามาจ่ายได้นะคะ กรณีที่คุณมีหนี้สินสำหรับคนโสดนะคะ ในด้านของความรักนะคะ จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ จะเจอคนรัก จะเจอคนที่ใช่นะคะ ในวันนี้ หากคนมีคู่แล้วนะคะ อาจจะใช้เวลาซึ่งกันและกัน ให้เวลาแก่กันและกันมากหน่อยในช่วงนี้นะคะ ในด้านของความรักยังดำเนินไปได้ดีนะคะ สำหรับคนมีคู่ ในด้านของสุขภาพนะคะ ให้ระวังการอุบัติเกิดอุบัติเหตุจากอวัยวะที่เป็นคู่ๆ อย่างเช่น แขน ขาหรือระวังโรคที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศนะคะ โรคเริมนะคะ ต้องระวังหน่อยนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ในวันนี้ หากใครที่เคยเป็นอาจจะกำเริบในวันนี้นะคะ ในด้านของสื่อนำโชคนะคะ มาจากอายุคนรักนะคะ และสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงาน ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท เลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์นะคะ หกแปดหนึ่งเก้าสองสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ คนทำงานวันนี้สบายๆนะคะ หลายหลายๆท่านอาจจะอยู่พักหยุดพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ คนทำงานนะคะ คนทำงานที่กำลังไปทำงานนะคะ หรือหรือไม่ได้หยุดพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้วันนี้อาจจะได้เคลียร์งานเก่าๆ สะสางงานเก่าๆนะคะ ในด้านคนค้าคนขายนะคะ ยังค้าขายไปได้นะคะ ยังมีลูกค้านะคะ ส่วนคนตกงานยังคงต้องรองานไปก่อน ในด้านการเงินนะคะช่วงวันนี้นะคะ ได้ข่าวดีเรื่องเงินนะคะ มีเงินเข้ามานะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ มีใช้แต่ไม่มีเก็บนะคะ หรืออาจจะใช้จ่ายไปในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ใช้จ่ายในเรื่องของการพักผ่อนในวันนี้นะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดยังรักสนุกอยู่ มีคนเข้ามาชอบหลายคนแต่ยังไม่จริงจังกับใครนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วนะคะ ก็คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่อยู่เดี่ยว อยู่คนเดียว อยากจะโสด อยากจะใช้ชีวิตโสดนะคะ อืม สำหรับในด้านของสุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องของหัวเข่าข้อเท้านะคะ อาจจะเดิน ไม่ถนัดเจ็บข้อเท้าเจ็บหัวเข่านะคะ ระวังจะซุ่มซ่ามเตะโน่นเตะนี่นะคะทำให้เท้าเกิดบาดแผลหรืออุบัติเหตุได้ส่วนด้านของสื่อนำโชคคนวันจันทร์ หากคุณมีบูชาพระราหู บูชาพระราหู หรือบูชาท้าวเวสสุวรรณ หากมีเลขล็อตประจำองค์ อันนั้นเลขนั้นคือสื่อนำโชค นอกจากนี้หากคุณมีกุมารมีตาไข่ เลขธูปตาไข่เลของค์กุมาร คือสื่อนำโชคของคนวันจันทร์ในวันนี้นะคะ เลขเด่นเสริมดวง ศูนย์หนึ่งสามแปดสอง ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ วันนี้ระวังอารมณ์เสียนะคะ กับคนทำงาน คนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือ เขาเหล่านั้นอาจจะเอาเรื่องความลับของคุณไปพูดนะคะ ทำให้คุณอารมณ์เสียนะคะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดความลับส่วนตัวเนี่ยกับใครช่วงนี้ยังไว้ใจใครไม่ได้นะคะ อย่าเปิดเผยความลับของคุณเด็ดขาด นะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจใครค่ะ ในด้านของคนตกงานนะคะ วันนี้ยังต้องรองานไปก่อน คนค้าคนขายระวังอารมณ์เสียกับลูกค้านะคะ หรือ เอ่อ เพื่อนที่ค้าขายด้วยกันอย่าใช้อารมณ์นะคะ ในด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ แต่ก็ยังหามาจ่ายได้นะคะ หากมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆนะคะ คุณลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ เขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับในด้านของความรักคนมีคู่นะคะ วันนี้ระวังจะขัดแย้งไม่ลงรอยกันนะคะ หลายๆคู่นะคะ อาจจะตกลงกันว่าจะอยู่ต่อหรือจะหย่าร้างนะคะ สำหรับคนโสดจะเจอคนจู้จี้จุกจิกเข้ามาทำให้คุณอารมณ์เสียในวันนี้ ในด้านสุขภาพนะคะ ระวังกระเพาะอาหารนะคะ การย่อยนะคะ ท้องผูก ท้องเสียนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการขับถ่ายที่ผิดปกตินะคะ ในด้านของโชคลาภ สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ หากท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน วันนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคนวันอังคารค่ะ เลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสี่สามแปดหก ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ วันนี้คนวันพุธกลางวันที่ยังทำงานอยู่นะคะ หรือพักผ่อนอยู่กับบ้าน คุณอาจจะเอางานนะคะ มาทำมาสะสาง มาปรับ มาปรับปรุงนะคะ หรือเอางานมาทำที่บ้านนั่นเองสรุปแล้วนะคะ อ่า อาจจะพักผ่อนก็จริง แต่พักผ่อนแบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้คนวันพุธกลางวันนะคะ ใครที่รองานนะคะ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ ใครที่รองานติดต่อนะคะ อาจจะมีการเลื่อนนะคะ หากมีการ การเซ็นสัญญาเรื่อยๆต่างๆ อาจจะเลื่อนไปในวันนี้นะคะ แต่ก็ยัง ไม่เสียหายนะคะ หากมีการเลื่อนในวันนี้ ส่วนคนค้าขายนะคะ วันนี้ยอดขายรู้สึกอืดๆนะคะ ควรที่จะหากิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะดึงใจลูกค้า ดึงการขาย ให้มีการขาย ไม่ให้มีการซื้อมากขึ้นนะคะ ปรับเปลี่ยนวิธีการขายของคุณนะคะ อย่าทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ ด้านการเงินนะคะ ใครที่รอเงินนะคะ ใครทำเรื่องกู้เงินเอาไว้จะยังไม่อาจจะยังไม่ได้นะคะ ในวันนี้อาจจะต้องมีการเลื่อนไปนะคะ หรือถ้ามีลูกหนี้นะคะ นัดกับคุณว่าจะเอาเงินมาให้อาจจะถูกเลื่อนไปก่อนเนาะสำหรับในด้านของความรักคนมีครอบครัวแล้วนะคะ ถ้ามีปัญหากันใช้ความนุ่มนวลใช้คำพูดดีๆนะคะนะพูดจากันปรับความเข้าใจกันสำหรับคนโสดคนที่มีคนคุยนะคะ หรือคุยกันมานานแล้วอาจจะพูดในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันใช้การมีครอบครัวร่วมกันนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะโดยรวมแข็งแรงดี แต่ต้องระวังนะคะใครที่เป็นเบาหวาน ใครที่เป็นความดันนะใครที่มีไขมันในเส้นเลือดนะคะวันนี้อาจจะมีความผิดปกติหรืออาจจะมีการกำเริบนะคะ ใครที่กินยาอยู่นะคะ กินยาให้ตรงเวลาด้วยนะคะ ในด้านของสื่อนำโชคนะคะ ของท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ และก็เลขที่บ้านบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน สามเก้าหนึ่งสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสำหรับท่านที่กำลังทำงานอยู่นะคะ วันนี้งานของคุณดำเนินไปช้าๆเรื่อยๆนะคะ หากมีปัญหาในงานนะคะ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานวันนี้ให้ทำเฉยๆนะคะ ถ้ามีปัญหาในงานก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน คุณแบบลับๆนะคะ คนค้าคนขายวันนี้ยังค้าขายไปได้ยังมีกำไรนะคะ สถานการณ์เรื่องของการค้าการขายวันนี้ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ คนตกงานนะคะ มีคนช่วยนะคะ เพียงแค่ว่าคุณจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณ คิดเอาไว้หรือเปล่านะคะ ในด้านการเงินนะคะ วันนี้มีโอกาสได้รับเงินพิเศษ เงินโบนัสแบบไม่คาดคิดนะคะ ใครรอเงินอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะ มีโอกาสได้แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ หรือถ้ารอเงินจากใครใช้ คำพูดดีๆออดอ้อนหน่อยนะคะ มีโอกาสจะได้เงินในวันนี้ ในด้านของความรักนะคะ คนโสดอย่าไปยุ่งกับแฟนของคนอื่นนะคะ อีกนายหนึ่งจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาชอบคุณในวันนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ อย่าเผลอไปยุ่งกับแฟนของคนอื่นนะคะ ทั้งๆที่คุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ ระวังมีอาการปวดมดลูกประจำเดือนผิดปกตินะคะ หรือกระเพาะอาหารนะคะ ปวดกระเพาะนะคะ หรือระบบการย่อยไม่ค่อยดีในวันนี้นะคะ ท้องอืดนะคะ หรือท้องผูกนะคะ แล้วก็ระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ในกรณีคุณไม่ค่อยเอ่อเข้าห้องน้ำนะคะ หรืออั้นฉี่นะคะ ต้องระวังหน่อยทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ในด้านของโชคลาภคนวันพุธกลางคืนวันนี้โชคไม่ค่อยเด่นนะคะ แต่ถ้าได้เลขจากผู้หญิงผมยาวนะคะ ลองเสี่ยงดู เลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน สองหนึ่งแปดห้าเจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คนทำงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้ข่าวในเรื่องของการโยกย้าย ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานนะคะ ย้ายที่ทำมาหากินในกรณีที่คนค้าคนขาย พบช่องทางใหม่ๆ พบการลงทุนใหม่ๆนะคะ หรือสถานที่ค้าขายใหม่ๆ หลายๆท่านอาจจะเปิดกิจการในวันนี้นะคะ ในด้านของคนตกงานนะคะ มีโอกาสได้ข่าวดี งานที่อยู่ไกลบ้าน โดยเฉพาะถ้าท่านสมัครงานกับบริษัทข้ามชาติเอาไว้นะคะ มีโอกาสจะได้ข่าวดีในวันนี้นะคะ ในด้านของการเงินนะคะ วันนี้เงินสะพัดดี มีเข้ามาหลายทาง ใครค้าขายเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน เป็นนายหน้า มีโอกาสได้ข่าวดีในวันนี้นะคะ สำหรับในด้านของความรักนะคะ คนมีคู่ ใครที่อยากจะมีน้องนะคะ อาจจะได้ข่าวดีในช่วงนี้นะคะ คนรักของคุณอาจจะตั้งท้องนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ที่มีคู่หรือมีคนคุยอยู่แดนไกลนะคะ ช่วงนี้มีความสุขดี คุยกันไปคุยกันมานะคะ อาจจะคุยในเรื่องของการสร้างอนาคตด้วยกันนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ ระวังนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ ระวังในเรื่องของการปวดมดลูกนะคะ การเป็นประจำเดือนที่ผิดปกตินะคะ แล้วก็ใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยในวันนี้ หรือใครเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนังนะคะ อาจจะกำเริบในวันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ในด้านของโชคลาภ สื่อนำโชคมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้อง ตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้อง อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้เลขสลิปเงินทำบุญ เลขเงินรวมบุญนะคะ ไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็ตามนะคะ สลิปเงินทำบุญคือสื่อนำโชคของคนวันพฤหัสในวันนี้ เลขเด่นเสริมดวง สอง หนึ่ง ห้า เก้า สาม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ คนทำงานนะคะ วันนี้ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานอย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานหรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ เพราะมันจะเกิดผลร้ายในระยะยาวนะคะ หากใครรองานอยู่อาจจะยังไม่ได้งานนะคะ หรืออาจจะได้งานที่คุณไม่ได้คาดหวังนะ หรือถ้ารออะไรนะคะ มีความผิดหวังในวันนี้นะคะ คนค้าคนขายวันนี้ลูกค้าเงียบๆนะคะ เงียบๆเหงาๆนะ หรือลูกค้าซื้อน้อยลงในวันนี้นะคะ ในด้านของการเงินนะคะ ระวังในเรื่องของการถูกโกงนะคะ ใครที่ ให้คนอื่นยืมเงินไว้นะคะ วันนี้จะทวงยากนะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ หากมีใครมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินของคุณ คุณคิดดีๆหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินอาจจะทวงยากหน่อยนะ หรือถ้าทวงแล้วอาจจะเกิดปัญหานะ ทะเลาะกันนะคะ ต้องระวังด้วย หากใครกู้นอกระบบในวันนี้คิดดีๆนะคะ อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ หากวันนี้มีใครมามาชวนคุณลงทุนนะคะ ต้องคิดเยอะๆหน่อยนะคะ ในด้านของความรักนะคะ คนโสดวันนี้ถ้าหากมีคนคุย คนที่เข้ามาคุยกับคุณในวันนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะบอกคุณไม่หมด ระวังจะถูกหลอกนะคะ หรือบอกคุณไม่หมดในเรื่องของความลับของเขานะคะ หรือเขาอาจคนสำหรับคนมีคู่นะคะ คู่ครองของคุณนะคะ คนรักของคุณอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจ เรื่องไม่สบายใจ หรืออาจจะมีเรื่องปิดบังคุณในวันนี้นะคะ อ่า แต่สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ โรคกังวล วิตกกังวล ความเครียดนะคะ หรือ เอ่อ คิดถึงเรื่องความหลังเก่าๆที่ทำให้คุณไม่สบายใจทำให้คุณเสียใจทำให้คุณจิตตกนะคะอันนี้ต้องระวังในเรื่องของความคิดความเครียดแล้วก็อารมณ์คุณในวันนี้ด้วยนะคะ ในด้านของสื่อนำโชคของคนวันศุกร์นะคะเลขที่บ้านบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็ความฝันนะคะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถบ้านเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ในวันนี้หนึ่งแปดเจ็ดสี่สอง ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะวันนี้คนวันเสาร์คนทำงานนะคะอาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับงานที่คุณทำหรือบริษัทที่คุณทำนะคะหรือถ้าใครรองานนะคะช่วงนี้อาจจะต้องตกงานยาวเลยนะคะสมัครงานที่ไหนยังไม่ได้ข่าวในวันนี้นะคะ ในด้านของคนค้าคนขายนะคะวันนี้ค้าขายไม่ค่อยดีนะคะมีโอกาสจะได้หาที่ค้าขายใหม่ๆนะคะหรืออาจจะย้ายที่นะคะถ้าหากว่าตรงที่ที่คุณค้าขายนั้นลูกค้าไม่ดีหรือลูกค้าเงียบนะคะมีโอกาสจะได้ปิดหรือได้ย้ายนะคะ สำหรับในด้านของการเงินนะคะมีปัญหาเยอะรายจ่ายฉุกเฉินรายจ่ายจุกจิกนะคะเยอะมากเลยในวันนี้ควบคุมรายจ่ายดีๆจ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะ สำหรับในด้านของความรักคนมีคู่นะคะระวังทะเลาะกับคนใกล้ชิดหรือทะเลาะกับคนรักนั่นเองนะคะ บางคู่อยู่กันไปแบบไม่ค่อยมีความสุขอยู่กันไปเช้าทะเลาะเย็นทะเลาะนะคะสามวันดีสี่วันไข้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังต้องอยู่ด้วยกันแต่ก็ต้องทนอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับบางคู่นะคะ สำหรับคนโสดนะคะในวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณก็จริงนะคะแต่คุณต้องดูดีๆหน่อยนะคะคนคนนั้นอาจจะมาหลอกนะคะหรืออาจจะเขามีคู่อยู่แล้วนะคะปิดมีเรื่องปิดบังคุณนะคะต้องระวังด้วยนะคะสำหรับในด้านของสุขภาพระวังอุบัติเหตุนะคะเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทางก่อนออกจากบ้านตรวจตาปลั๊กไฟกาต้มน้ำนะคะเตาแก๊สให้ดีนะคะระวังในเรื่องของการเกิดอัคคีภัยต้องระวังระวังของร้อนของมีคมนะคะจะบาดมือหรือลวกมือนะคะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอย่าไปในที่ชุมชนนะคะถ้าเขามีเรื่องทะเลาะกันนะคุณอาจจะถูกลูกหลงได้ ในด้านของสื่อนำโชคของคนวันเสาร์วันนี้คนวันเสาร์โชคไม่เด่นแต่ถ้าหากขณะที่คุณเดินทางเห็นรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะเห็นทะเบียนรถนะทะเบียนคันนั้นอาจจะเป็นสื่อนำโชคของคุณนอกจากนี้หากคนวันเสาร์มีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูคือสื่อนำโชคของคุณในวันนี้เลขเด่นเสริมดวงหนึ่งหกห้าสามแปด สำหรับวันนี้นะคะแม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการพักผ่อนมีความสุขกับการค้าการขายนะคะ หากมีปัญหาอะไรค่อยๆแก้ไปนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะวันนี้นะคะประมาณบ่ายสองกว่าๆคนทั้งสิบสองปีเกิดนะคะฟังดวงกันช่วงไลฟ์แม่มดหน่องนะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube แม่มดหน่องนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่อง เพจแม่มดหน่องด้วยนะคะวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยขอให้สมหวังกันทุกคนรวยรวยรวยค่ะ